สวัสดีครับ พบกับ Aksorn Learn นะครับในวิชาภาษาไทยระดับชั้นป .5 กับคุณครูโอ๊ตนะครับ นักเรียนอย่าลืมเตรียมหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นป .5 ของอักษรเนี่ยมาเรียนกับคุณครูนะครับ คาบนี้ ครูโอ๊ตจะพานักเรียนเนี่ยไปเรียนต่อเนื่องจากคาบที่แล้ว คือเรื่องอะไรจำได้ไหมครับ มารยาท ในการ ฟัง การดูและการพูดนั่นเองครับคาบที่แล้วเราเรียนมารยาทในการฟังและการดูไปแล้วคาบนี้ครูโอ๊ตก็จะพานักเรียนมาเรียนมารยาทในการพูดกันครับ จำได้ใช่ไหมครับทักษะทั้ง3อย่างไม่ว่าจะเป็นการฟังการดูและการพูด นักเรียนเนี่ยล้วนใช้บ่อยในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะต้องมีการฝึกฝนนะครับในเรื่องของ มารยาทนั่นเองนะครับเวลาเราสื่อสารกับผู้ใหญ่หรืออาจจะเป็นการสื่อสารกับเพื่อนนะครับเราก็จะต้องฝึกฝนในเรื่องของมารยาทด้วยนะครับ คาบนี้นะครับ เป็นมารยาทในการพูดแต่ก่อนที่จะไปมารยาทในการพูดครูโอ๊ตอยากจะให้นักเรียนเนี่ยทบทวนมารยาทในการฟังและการดูสื่อต่างๆก่อนนะครับ จำได้ใช่ไหมครับ7ข้อของมารยาทในการฟังและการดูมีอะไรกันบ้างเรามาทบทวนอย่างกระชับกันนะครับ มารยาทในการฟังและการดูสื่อต่างๆจำได้ใช่ไหมครับก่อนจะเข้าชมภาพยนตร์หรือก่อนจะไปฟังการบรรยายนักเรียนควรจะไปให้ตรงเวลานะครับ ไปให้ตรงเวลาหรือถ้ามีเวลานักเรียนควรจะไปก่อนเวลาเล็กน้อยนะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อ บางครั้งเนี่ย ผู้บรรยายเนี่ยจะมีข้อปฏิบัติหรือข้อแนะนำบางอย่างในการบรรยายเนี่ยให้นักเรียนหรือให้ผู้ฟังเนี่ยทราบเราก็ควรจะทราบก่อนใช่ไหมครับ เราจะบรรยายกี่นาทีนะครับช่วงไหนจะเป็นช่วงหลักนะครับช่วงไหนจะเป็นช่วงถามตอบช่วงไหนจะเป็นช่วงพักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนควรจะไปก่อนเวลานะครับ เพื่อที่จะได้รับรู้ข้อมูลนะครับในการบรรยายในแต่ละครั้งนั่นเองนะครับข้อที่2นะครับขนาดฟังนักเรียนจะต้องเป็นยังไงครับ เก่งมากตั้งใจนะครับ ตั้งใจจดจ่อ นะครับ กับการฟังและการดูนะครับ สิ่งสำคัญย้ำแล้วใช่ไหมครับนักเรียนจะต้องไม่พูดคุยกันเลยนะครับเพราะว่าเสียงเนี่ยเป็น สิ่งที่รบกวนผู้ฟังข้างๆได้นั่นเองนะครับ ข้อที่3นะครับ เมื่อนักเรียนเนี่ยสนใจในประเด็นไหนนะครับหรือว่าสนใจเรื่องอะไรนักเรียนก็อาจจะจดสาระสำคัญเอาไว้นะครับแล้วอาจจะมาพูดคุยนะครับในช่วงที่มีการถามตอบนะครับหรืออาจจะเป็นช่วงหลังจบการบรรยายแล้วนักเรียนก็สามารถนำประเด็นนั้นเนี่ยมาคุยกับเพื่อนๆหรือคุยกับผู้บรรยายหรือว่า สอบถามผู้บรรยายโดยตรงได้หลังจากจบการบรรยายครับส่วนข้อที่4นะครับ ถ้านักเรียนเนี่ยมีข้อสงสัยที่จะซักถามเนี่ยนักเรียนเนี่ยควรจะซักถามเมื่อตอนไหนครับ ขนาดบรรยายหรือว่าหลังจบการบรรยายแล้วครับต้องหลังจบการบรรยายแล้วนะครับหรือเป็นช่วง นะครับที่ผู้บรรยายเนี่ยเปิดโอกาสให้ผู้ฟังเนี่ยถามตอบได้เพราะว่าถ้านักเรียนเนี่ยมีข้อสงสัยแล้วนักเรียนถามแทรกในขณะที่ผู้บรรยายกำลังบรรยายอยู่เนี่ยนอกจากจะไปรบกวนผู้บรรยายแล้วยังไปรบกวนผู้ฟังท่านอื่นๆด้วยนะครับเพราะว่าเราถามอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะถามในช่วงที่ผู้บรรยายเนี่ยเปิดโอกาสให้ถามนั่นเองหรือหลังจบการบรรยายแล้วครับ ข้อที่5นะครับ ถ้านักเรียนพอใจสิ่งไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่ฟังนะครับหรือเป็นการชมนักเรียนก็ควรที่จะปรบมือให้กับผู้พูดหรือผู้แสดงนะครับแต่ก็จะต้องดูเรื่องของบริบทแวดล้อมของเราด้วยนะครับว่าผู้ฟังท่านอื่นเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับไม่ใช่เรายืนตบอยู่คนเดียวนะครับโอ้ปรบมือดังมากนะครับยืนปรบเสียงดังนะครับในขณะที่คนอื่นเขาไม่ได้ปรบนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไปรบกวนนะครับไม่ว่าจะเป็นการยืนเนี่ยก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมครับหรือว่าการปรบมือเสียงดังเกินไปอย่างเงี้ยครับก็อาจจะไปรบกวนผู้ฟังข้างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ปรบแต่พอประมาณนะครับส่วน ข้อที่6นะครับ ก็คือการรู้จักควบคุมกริยามารยาทนะครับไม่ส่งเสียงนี่เลยนะครับข้อนี้เลยนะครับไม่ส่งเสียงรบกวนผู้อื่นนะครับไม่ลุก นะครับไม่ลุกจากที่นั่งบ่อยๆนะครับเพราะอะไรครับไปบังนะครับไปบัง ผู้แสดงนะครับ ผู้ฟังเนี่ยหรือว่าผู้ชมเนี่ยก็อาจจะตั้งใจอยู่แล้วอยู่เรา เดินผ่านหน้าเข้าไปอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็ทำไงฮะ โอ้โห หมดเลยอรรถรสที่ดูมากำลังซาบซึ้งกำลังอินกำลังโอ้โหฉากนี้กำลังดีเลยปรากฏว่ามีคนเดินผ่านโอ้โหไม่สนุกละนะครับก็จะหงุดหงิดได้นั่นเองใช่ไหมครับ ให้เราเนี่ยนึกถึงเรานะครับถ้าเราไม่อยากให้เขาเนี่ยมารบกวนเราเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรไปรบกวนผู้อื่นด้วยเหมือนกันนะครับ ข้อที่7นะครับสิ่งสำคัญก็คือการปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะชมหรือว่าฟังบรรยายนั่นเองนะครับเพื่อจะได้ไม่มีสายโทรเข้าในขณะที่เรากำลังฟังหรือว่าชมภาพยนตร์อยู่นั่นเองนะครับหรือไม่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเนี่ยเปิดหน้าจอบางทีแสงเนี่ยอยู่ในโรงภาพยนตร์มันมืดใช่ไหมครับเราเปิดหน้าจอขึ้นมาเนี่ยแสงก็อาจจะไปรบกวนเนี่ยผู้ชมข้างๆได้นั่นเองนะครับ อ่ะเรามาดูเนื้อหาในคาบนี้กันดีกว่านะครับก็คือเรื่องมารยาทในการพูดนั่นเองการพูดเนี่ยต้องมีมารยาทไหมนะครับทำไมถึงแยกเป็นหัวข้อหนึ่งเลยนะครับ เพราะการพูดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมครับ การฟังการดูเนี่ย เหมือนกับเราเนี่ยเป็นผู้เข้าฟังผู้เข้าชมใช่ไหมครับแต่การพูดเนี่ยเราเป็นการ แสดงทักษะนั้นออกมาเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องมีมารยาทในการพูดแน่นอนควรจะแยกมาเป็นอีกหนึ่งหัวข้อเลยนะครับเรามาดูกันครับว่าควรปฏิบัติอย่างไรบ้าง นะครับ ข้อที่1นะครับก่อนจะพูดเนี่ย นักเรียนเคยได้ยินใช่ไหมครับคิดก่อนพูดนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับและคุณครูเนี่ยก็ยังจะเน้นย้ำเสมอว่านักเรียนจะต้องคิดให้รอบคอบก่อนพูดนะครับเพราะว่าถ้อยคำที่จะพูดนั้นเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดผล นะครับตามมาได้ซึ่งผลเนี่ยอาจจะเป็นผลในทางที่ดีหรือผลในทางที่ไม่ดีก็ได้ผลในทางที่ไม่ดีก็คืออาจจะมีคนเนี่ย ไม่ชอบไม่พอใจหรืออาจจะเป็นผลในการทำร้ายนะครับทำร้ายจิตใจของผู้ฟังท่านอื่นๆได้นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องคิดก่อนพูดเสมอนะครับว่า สิ่งที่เราจะพูดเนี่ยควรจะพูดไหมนะครับหรือต้องเลือกกาลเทศะว่าเวลาไหนเนี่ยควรพูดเวลาไหนเนี่ยยังไม่ควรจะพูดนั่นเองครับ ข้อที่2ไม่พูดเสียดแทงใจผู้ฟังนะครับเห็นไหมครับเป็นผลมาจากข้อแรกนั่นเองถ้าเราไม่คิดก่อนพูดเนี่ยผลเนี่ยอาจจะมีทั้งทางดีและทางลบนะครับทางลบก็คืออาจจะไป เสียดแทงใจของผู้ฟังบางท่านได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคิดก่อนนะครับแล้วก็ไม่พูดเสียดแทงใจผู้ฟังนั่นเองแม้ว่าจะเป็นการหยอกล้อก็ตามนะครับเพราะอาจจะทำให้ผู้ฟังเนี่ยไม่สบายใจได้อันนี้สิ่งสำคัญเลยนะครับบางครั้งเนี่ยเราคิดว่าการพูดของเราเนี่ยเป็นการหยอกล้อธรรมดาโอ้เพื่อนไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกล้ออย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะครับสิ่งนี้ไม่สมควรนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเพื่อนอาจจะไม่ได้แสดงออกนะครับ ถึงผลที่เขาได้รับนะครับ เช่นเราอาจจะไปล้อจุดด้อยของเพื่อนนะครับเพื่อนเนี่ยอาจจะยิ้มแต่ในใจของเพื่อนเนี่ยอาจจะรู้สึกไม่ดีกับเราก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดเนี่ยควรคิดก่อนแล้วก็ไม่พูดจาที่ทำให้ผู้อื่นเนี่ยรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจได้นั่นเองนะครับข้อที่3ครับ หากนักเรียนมีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับเราอาจจะฟังเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับแล้วเรารู้สึกว่าความคิดเห็นเราเนี่ยไม่ตรงกับเพื่อนคนอื่นเลย4คนคุยกันเนี่ยโอ้เราคิดแปลกเพื่อนอยู่คนเดียวใช่ไหมครับ นักเรียนเนี่ยจะแสดงความคิดเห็นอย่างไรจะแสดงออกอย่างไรดีก็สิ่งที่ครูย้ำเสมอนะครับก็คือเรื่องของความสุภาพนั่นเองนะครับ ควรใช้วิธีที่สุภาพนั่นเองนะครับเช่น ขอเสนอความคิดเห็นของตนนะครับเช่น เมื่อเราเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ย ไม่เห็นด้วยนะครับหรือว่าเห็นแย้งกับข้อมูลที่เพื่อนคนอื่นเนี่ยพูดมาเนี่ยเราอาจจะ ไม่เก็บเอาไว้คนเดียว เราอาจจะบอกว่าอ่ะ เดี๋ยวเราขอแสดงความคิดเห็นหน่อยนะ ใช่ไหมครับก็คือเราอาจจะ ขอนะครับขอ ให้เราเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นกับเพื่อนบ้างนะครับเพื่อจะได้ทราบว่าโอเค จากการทำอย่างนี้เนี่ยเรารู้สึกไม่โอเคนะเราไม่พอใจนะเราไม่เห็นด้วยนะเราก็แสดงความเห็นเราเหล่านั้นออกไปนะครับแต่ออกไปด้วยถ้อยคำที่ สุภาพนั่นเองนะครับไม่กล่าวร้ายผู้อื่นนะครับหรือว่าไม่ทำให้ผู้อื่นเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจนั่นเองนะครับ ข้อที่4ครับ มารยาทในการพูด มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเห็นไหมครับพูดโดยใช้ถ้อยคำที่สุภาพคำว่าสุภาพเนี่ยยังใช้ได้เสมอในการพูดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับผู้ใหญ่นะครับหรือกับเพื่อน เราก็ใช้ถ้อยคำที่สุภาพได้ครับ และมีอวัจนภาษาก็คือหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนั่นเองนะครับ ข้อที่5ครับ ไม่พูดอวดตน อวดภูมิหรือข่มขู่ผู้อื่นนะครับ ก็คือนักเรียนเนี่ยจะต้อง พูดจาไม่ยกตนเองนั่นเองนะครับว่าโอ้ฉันเก่งนะเพราะว่าผู้ฟังเป็นไงครับอาจจะไม่ชอบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อผู้ฟังไม่ชอบ การสื่อสารของเราเป็นยังไงครับก็ไม่สำลิดผลนั่นเอง ก็คือพูดอะไรไปผู้ฟังก็ไม่เปิดใจรับใช่ไหมครับเพราะเราเนี่ยอวดตัวเองซะส่วนใหญ่อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือการอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากในการพูดนะครับข้อที่6นะครับ ไม่ผูกขาดการพูดแต่เพียงคนเดียวในการพูดสนทนานักเรียนเนี่ยควรที่จะเปิดโอกาสให้ผู้อื่นเนี่ยพูดบ้างนะครับยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้างนะครับคือไม่พูดอยู่ฝ่ายเดียวนะครับเพราะว่าการพูดอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยเป็นยังไงครับผู้ฟังเนี่ยอาจจะรำคาญนะครับหรือว่าไม่พอใจได้นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนควรเปิดโอกาสเนี่ยให้เพื่อนในกลุ่มเนี่ยหรือว่าในการรายงานเนี่ยอาจจะแบ่งเนื้อหานะครับให้เพื่อนเนี่ยได้พูดบ้างนั่นเองครับข้อที่7ครับ ถ้าจำเป็นต้องพูดในขณะที่ผู้อื่นเนี่ยยังพูดไม่จบเห็นไหมครับเป็นการพูดแทรกนั่นเองนะครับนักเรียนจะมีข้อปฏิบัติอย่างไรนะครับ สำคัญนะครับก็คือเรื่องของมารยาทใช่ไหมครับความสุภาพทำยังไงครับยกมือขึ้นนะครับยกมือขึ้นแล้วกล่าวคำขอโทษก่อนนะครับเช่น ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับขอรบกวน สักนิดนึงนะครับ ในประเด็นนี้ผมมีความคิดเห็นว่าดิฉันมีความคิดเห็นว่านะครับหรือว่า ขอโทษนะคะคุณครู หนูมีข้อสงสัยค่ะอะไรเงี้ยนะครับเพื่อ แสดงมารยาทในการพูดนั่นเองนะครับแล้วก็แสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยนะครับไม่ปุ๊บแทรกเลยนะครับยกมือแล้วแทรกเลยอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยผู้ฟังไม่ทราบว่าเราต้องการอะไรใช่ไหมครับเราอาจจะยกมือขึ้นให้ผู้ฟังเนี่ย ได้เห็นก่อนนะครับหรือว่ายกมือขึ้นให้ผู้พูดเนี่ยได้เห็นก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ขออนุญาตขอโทษนะครับ แทรก บทสนทนานิดหนึ่งนั่นเองนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ถ้านำคำผู้อื่นมากล่าวเห็นไหมครับเป็นการอ้างอิงเลยนะครับถ้านำคำของผู้อื่นเนี่ยมากล่าวนะครับหรือเป็นการยกนะครับคำพูดของคนอื่นเนี่ยเข้ามาสนับสนุนข้อความของเราเนี่ย นักเรียนเนี่ยจะต้องบอกนามนะครับบอกนามก็คือชื่อนั่นเองนะครับคำว่านามนี่ก็คือชื่อนั่นเองนะครับ บอกชื่อของท่านผู้นั้นเพื่อเป็นการให้เกียรตินะครับของข้อความที่เรายกมานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อความขนาดสั้นหรือข้อความขนาดยาวหรือเป็นคำประพันธ์นะครับนักเรียนก็ต้องยกมาเช่นเป็นของสุนทรภู่ใช่ไหมครับหรือว่าเป็นของ ใครก็ตามนักเรียนจะต้องบอกเหมือนเป็นการบอกแหล่งที่มานั่นเองนะครับถ้าสมัยนี้ก็คือให้เครดิตนะครับเป็นการให้เครดิตของ คำหรือโค้ดที่เรายกมาด้วยนั่นเองครับ เห็นไหมครับในการพูดทุกครั้งผู้พูดควรถือเรื่องการรักษามารยาท โดยเคร่งครัดเห็นไหมครับอันนี้เลยผู้พูดนะครับควรถือเรื่องการรักษามารยาทโดยเคร่งครัดแปลว่าต้อง รักษาอย่างดีเลยนะครับเคร่งครัดนะครับเพราะ จะช่วยส่งเสริมให้ผู้พูดเป็นคนยังไงครับเป็นบุคคลที่น่านิยมนับถือเห็นไหมครับหรือว่าเป็นบุคคลที่น่านับถือนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างเสน่ห์เห็นไหมครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับเสน่ห์ไม่ได้เกิดจากชาติกำเนิดแต่เราสามารถสร้างเสน่ห์ ด้วยตัวของเราเองได้ ผ่านมารยาทในการพูดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสุภาพ หรือการให้เกียรติผู้อื่นนั่นเองอันนี้เป็นสิ่งสำคัญในการพูดนะครับการให้เกียรติผู้อื่นและเป็น มารยาทนะครับที่ผู้พูดเนี่ยจะต้องยึดถือรักษาอย่างเคร่งครัดนั่นเองเพราะว่าส่งผลดีต่อผู้พูดแน่นอนครับในเรื่องของความน่านับถือและการสร้างเสน่ห์นั่นเองนะครับนอกจากนี้ยังช่วยให้ประสบความสำเร็จในการพูดด้วยอันนี้คือสิ่งสำคัญเลยครับ ในการพูดเราต้องการให้ผู้ฟังเนี่ยรับสาร ที่เราเนี่ยต้องการนำเสนอ แต่เราจะนำเสนอสารอย่างไรให้ผู้ฟังเนี่ยอยากรับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของมารยาทนะครับเราก็จะต้อง ยึดถืออย่างเคร่งครัดนั่นเองนะครับเห็นไหมครับตัวอย่างนักเรียน2คนนะครับ ผู้หญิงบอกว่า ฉันคิดว่า เรื่องการทำเวรประจำวันนี้เราควร นะครับฉันคิดว่าเรื่องการทำเวรประจำวันนี้เราควรจุดๆๆแล้วเธอล่ะคิดว่าอย่างไร นะครับ ผู้ชายก็ตอบว่า ฉันคิดว่าเห็นไหมครับในการแสดงความคิดเห็นเนี่ยเราก็ต้องใช้ถ้อยคำที่สุภาพใช่ไหมครับ ถึงจะเป็นเพื่อน ของเราก็ตาม แล้วเธอคิดว่าอย่างไรเห็นไหมครับ ใช้คำว่าเธอใช้คำว่าฉันนะครับหรือใช้คำว่าฉันกับเธอนะครับ ได้นะครับ เรามาดูแบบฝึกหัด ปิดท้ายกันดีกว่าครับ เรามาดูคำถามนะครับหากเพื่อนสนิทเห็นไหมครับ เพื่อนสนิทนะครับ ทักนักเรียนว่า สวัสดีจ้า จุดๆๆนะครับอาจจะเป็นชื่อนะครับตอนนี้อาจจะเป็นชื่อของนักเรียนสวัสดีจ้า สบายดีไหมจ๊ะ นะครับสวัสดีจ้าสบายดีไหมจ๊ะ นักเรียนควรตอบว่าอย่างไรจึงจัดว่ามีมารยาทในการพูด กอไก่ มีอะไรหรือจ๊ะ <laughs> นะครับกอไก่นี่ มีอะไรหรือจ๊ะ <coughs> นะฮะมาเลยนะฮะขอไข่จ้าสวัสดีจ้าสบายดีไหมจ๊ะ นะครับ คอควาย สวัสดีเป็นยังไงบ้างล่ะ นะฮะเพื่อนอุตส่าห์สวัสดีจ้าสบายดีไหมจ้าใช่ไหมอันนี้ สวัสดีจ้า เป็นยังไงบ้างล่ะนะฮะโอ้โหห้วนมากใช่ไหมฮะ นะฮะห้วนนะ นะสวัสดี นะฮะ ส่วนงองูนะครับสวัสดีจ้า ฉันสบายดีแล้วเธอล่ะสบายดีไหม นะครับเห็นไหมครับข้อไหนชัดที่สุดเลยครับตอบข้อ งองูนั่นเองครับเพื่อนถามมาเราก็ตอบไปก่อนแล้วจึงถามเพื่อนกลับนั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าบางคนบอกเอ๊ะทำไมไม่ตอบขอไข่ล่ะ อันนี้เพื่อนถามใช่ไหมครับสบายดีไหมจ๊ะ อันนี้สวัสดีจ้ะสบายดีไหมจ๊ะถามกลับไปอีกนะฮะโดยไม่ได้บอกเลยนะฮะว่าตัวเองสบายดีหรือไม่สบายดีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อที่ถูกหรือว่าจัดว่ามีมารยาทที่สุดก็คือน่าจะเป็นข้ององูนั่นเองครับเห็นไหมครับ เรื่องมารยาทในการพูดไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียนจะต้องฝึกฝนนะครับแล้วก็ลองไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะครับจากหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นป .5 ของอักษรนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝึกฝนและหมั่นทำแบบฝึกหัดแล้วนักเรียนจะเก่งเองครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education